สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้มีข้อพระคัมภีร์มาหนุนใจพี่น้อง อยู่ในพระคำลูกาบทที่หกข้อที่ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบแปดนะคะ แต่เราบอกท่านที่กำลังฟังอยู่ว่า จงรักศัตรูของท่านจงทำดีกับคนที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่าน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะในพระคัมภีร์ข้อนี้ รู้สึกว่าพี่น้องของพวกเราทุกคนจะทำได้ยาก เพราะมนุษย์เรามีขีดจำกัด เรามาร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าได้ช่วยเราที่จะทำได้นะคะ อาเมนแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับข้อพระคำที่หนุนใจพวกเรา ลูกเข้ามาเพื่อทูลขอให้พระองค์ได้ช่วยเรา ที่จะเทความรักของพระองค์ลงมาครอบครองในหัวใจของเราที่จะให้เรามีความรัก มีความสุภาพอ่อนโยน มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความอดกลั้นอดทนที่เราจะทำดีกับศัตรูของเรา เราจะทำดีกับคนที่แช่งด่าเรา ที่เราจะอวยพรให้เขาได้พระเจ้า ที่เราจะไม่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาปฏิบัติต่อเราพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาเราช่วยเหลือเราได้เถิดพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซู อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ